บริกิจค่ะ
ครับก็ เมื่อคืนนี้ราคาทองคำอ่อนตัวลงไปเหลือราวๆ1,720 กว่าเหรียญเนี่ยตรงนี้ลดลงไปเพราะอะไรครับคุณพวรรณ์
พันเมื่อวานไปทำโลที่ 1,711 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ หลักๆก็คงจะเป็นเหตุผลของกรีกซึ่ง
อืม
ไม่สามารถตกลงกับเจ้าหนี้ได้ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เลื่อนมาที่จะต้องมาฟังว่า เขาจะหาจุด บรรลุได้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ยอมกันได้ไหมนะคะ ก็ต้องวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องคอยติดตาม
อืม
เพราะว่าพอหลังจากไม่สามารถตกลงกันได้เนี่ยยูโรก็อ่อนทองคำก็ drop ตัวตามลงมา และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่มันย่อมา
อืม
แรงกำลังการซื้อดูเหมือนจะน้อยลงมันถึงได้ย่อลงมาค่ะ
อืมนะครับแล้วก็ดูจากแนวโน้มแล้วราคาทองคำเนี่ยจะสามารถลดลงทะลุ
ค่ะ
1,700 เหรียญลงไปได้หรือเปล่าครับ
ต้องดูว่าอันนี้ 1,700 มันเป็นแนวต้านใหญ่นะคะ แนวรับใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนต้องจับตามองว่าสามารถจะ break out ตรงนี้ไปได้ไหม ถ้า break out ได้โอกาสที่จะเห็น 1,700 1,690 หรือ 1,690 ก็มี 1,690 ก็จะอยู่ในระดับ 24,800 บาท ก็มีโอกาสที่จะเห็น
อ๋อ
ต้องดูค่ะว่าวันนี้ผลการประชุมของทางยุโรปเนี่ยออกมาแล้วจะเป็นยังไง จะมีผลที่จะทำให้เงินยูโรอ่อนลงมาอีกไหมถ้ามีผลก็มีโอกาสที่จะ ลงมาช่วงนี้เป็นช่วง sideway down เราจะบอกว่า down ก็ได้ จริงๆ sideway ตัวนี้เนี่ยมันสามารถไปได้ทั้งสองทิศทาง
อืม
เพราะว่า ถ้ามันสามารถยืนเหนือ 1,734 ได้โอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปอยู่ในโซนขาขึ้นก็มี แต่ถ้า drop ลงมาต่ำ 1,700 นักลงทุนก็ต้องจับตามองว่าโอกาสที่จะย่อลงไปก็น่าจะมีอีกอะค่ะ
อ๋อครับแล้วก็ ช่วงนี้เข้าใกล้เทศกาลวาเลนไทน์นะฮะ วันที่14กุมภาวาเลนไทน์จะมีผลอะไรต่อทองคำบ้างไหมครับ
อาจจะมีผลว่านักลงทุนอาจจะไม่มาลงทุนหายไปกับคู่รักสักพักหนึ่ง
<laughs> หายไปเที่ยว อ๋อหายไปเที่ยววาเลนไทน์นะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนะฮะประมาณนั้นนะ
ค่ะ ไม่น่าจะมีผลกับทองคำอะค่ะ
เออ อ๋อไม่น่า
หลักๆเราก็ให้นักลงทุนจับตามองที่ยุโรป เพราะว่าถ้าหลังจากประกาศตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยอาจจะมีผลกับทองคำดิฉันเชื่อว่าตอนช่วงประกาศน่าจะมีย่อลง แล้วก็ส่วนวันนี้เนี่ยวันนี้ประมาณสัก
อืม
4 ทุ่มเนี่ยจะมีการประชุมของเฟดนักลงทุนต้องจับตามองนะคะ เพราะว่า 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วเฟดประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไปจนถึงปี 2014 เนี่ยทำให้ทองคำดีดตัวขึ้นมา
อืม
60-80 เหรียญ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ อืม
เฟดมีการประชุมเนี่ยก็มีการว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ ก็ทำให้ทองคำดีดตัวขึ้นมา 10-20 เหรียญ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเฟดมีการพูดเป็นนัยยะที่เป็นลบกับอเมริกาเนี่ยโอกาสที่ทองคำอาจจะดีดกลับมาอยู่เหนือ
อืม
1,735 มีค่ะอันนั้นเป็นจุดต้านนะคะ
โอ้เรียกว่าเฟดนี่คือหลังๆนี่เป็นตัวสำคัญที่ทำให้ราคาทองขึ้นลงมากนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับแล้วการที่
แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยค่ะทาง
อืม
ECB ก็จะมีประกาศประชุมอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น้เนี่ยวันพฤหัสโอกาสที่ทองคำจะย่อตัวลงมาก็ยังมีอยู่เพราะข่าวก็ยังเป็นทางด้านลบอยู่ค่ะ
โอ นะครับ
ค่ะ
ก็ดูจากกราฟทางเทคนิคเนี่ยก็รู้สึกว่าอาจจะมีโอกาส
อยู่ในโซน oversold
อ่า overbuy
ไอ overbuy ค่ะใช่ค่ะค่ะ
overbuy นะฮะก็แล้วเรื่องของ ค่าเงินตราเนี่ยนะฮะเงินบาทที่แข็งขึ้นมาเนี่ยดอลลาร์ที่ ก็แข็งค่ากลับขึ้นมาใหม่เนี่ยจะมีผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนครับ
ดอลลาร์อ่อนทองบาทถึงแข็งนะคะ
อ่าครับครับ
ค่ะก
ดอลลาร์อ่อ็นลง
ด้วยความที่เศรษฐกิจของอเมริกามันไม่ดีดอลลาร์อ่อนบาทก็แข็งมันก็สวนกันมาทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นแต่อย่างที่บอกก็คือว่าตอนนี้ทั้งซีกยุโรปกับซีกอเมริกามันไม่ดีทั้งคู่แต่เวลาซีกยุโรปมันไม่ดีเดี๋ยวทองคำจะย่อลงมาก่อนเป็นการรับข่าวแล้วก็จะมีการปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราดิฉันมองว่าถึงจะมีการย่อเนี่ยก็ต้องจับตามองว่าถ้ายังไม่ยืนต่ำกว่า
อืม
1,650 มันก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้ค่ะ
อืมแล้วเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าจีนปีนี้ก็รู้สึกจะโตไม่ค่อยดีป้อแป้ป้อแป้เนี่ยแล้วก็ถ้ามีพิษจากหนี้ยุโรปเรื่องกรีซเนี่ยจะทำให้บางคนบอกว่าจะทำให้ตัวเลข
ค่ะ
GDP จีนอาจจะลดจากบวก8เหลือบวก4%เนี่ยตรงนี้คุณพวรรณ์มองว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมครับ
คือทางซีจีเนี่ยด้วยความที่เขามีสภาพคล่องของเงินดีมากคนเอเชียรักทองชอบการซื้อทองแล้วก็ตลาดเช้าๆถ้านักลงทุนสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าเช้าเปิดตลาดมาเนี่ยตลาดค่อนข้างจะ active มันมาจากทางซีกจีนโดยตรงเลยนะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจีนก็จะซื้อทองคำเพื่อไป arbitrage กับตลาดโคเมกหรือตลาดของเซี่ยงไฮ้เองเนี่ยนะคะ
อืม
จะเห็นได้เลยว่ามันค่อนข้าง active เพราะฉะนั้นเนี่ย เศรษฐกิจถึงจะย่อลงมาแต่ก็ยังมีสภาพคล่องที่ดีอยู่ดิฉันก็ยังเชื่อว่า ทางจีนไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์กับทางด้านทองคำเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อนะครับ
หลักๆให้จับตามอง3ที่คืออเมริกายุโรปแล้วก็ Middle East ซึ่งเป็นข่าวทางด้านอิหร่านเพราะว่าข่าวทางด้านอิหร่านตอนนี้ก็ค่อนข้างต้องจับตามองอยู่เหมือนกันด้วยความที่เมื่อ2วันก่อนได้ยินว่าอิหร่านเนี่ยมีการเริ่มซ้อมรบแล้วตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีการจุดชนวนไอ้ที่จะเกิดปัญหาทางด้านการเมืองได้อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ถึงตัวประธานาธิบดีบารักโอบามาก็มีการประกาศมาว่า
อ้าว
อาจจะมีการยึดทรัพย์ของอิหร่านที่ฝากไว้ที่อเมริกา
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะก็เหมือนกับตอนที่ กัดดาฟีมีเงินเหลืออยู่ที่อเมริกา 30,000 กว่าล้านก็โดนทางซีกอเมริกายึดทรัพย์ไปเหมือนกันอันนี้อาจจะถือว่าเป็นการตัดกำลังของอิหร่านหรือไม่อันนี้ไม่ทราบแต่ถ้าอันนี้เป็นการจุดชนวนระหว่างอเมริกากับอิหร่านขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะดีดตัวสูงมีเพราะฉะนั้นอย่างที่ดิฉันบอกมันเป็น sideway ย่อข่าวที่จะทำให้ย่อมีข่าวที่จะทำให้ขึ้นก็มีเพราะฉะนั้นนักลงทุนเวลาลงทุนเนี่ยอย่าลงทุนเต็มพอร์ตย่อซื้อขึ้นขายน่าจะลงทุนกันลักษณะนี้อะค่ะ
อืมนะฮะก็ราคาน้ำมันดิบนี่ตอนนี้ก็อ่อนตัวลงมานะฮะเหลือประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
96.9 เหรียญนะฮะจาก 100เหรียญเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า
ทองคำจริงๆตามน้ำมันต่อเมื่อมันมีปัจจัยทางด้านการเมืองเท่านั้นในช่วงนี้แต่ถ้าช่วงนี้เนี่ยอย่างมี
อืม อ๋อ ครับ
demand หรือ supply ของทองคำที่จะทำให้ขึ้นหรือลงเนี่ยทองคำไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่จะตามต่อเมื่ออย่างที่ตอนที่อิหร่านมีประกาศที่จะปิดช่องแคบเฮมุส
ฮอร์มุสอืม
ก็ดีดขึ้นมาคือตามสถานการณ์การเมืองมากกว่าที่จะเป็นการตามโดยการ ตามโดยที่จะมีการเทรดหรือการ ย้ายโยกเงินมากกว่าค่ะ
โอ้นะฮะ
ค่ะ
ก็เรียกว่า ตอนนี้แล้วคุณพวรรณดูค่าเงินยูโรนี่จะมีโอกาสลดลงต่ำกว่า 1.30 ได้ไหมครับ
1.30 ช่วงนี้ต้องดูค่ะว่าเหตุการณ์ทางซีกยุโรปเนี่ยมีร้ายแรงแค่ไหนมี
อืม
จะไปแย่กว่านี้ไหมจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยไหมเพราะว่าวันนี้ ECB มีการประชุมเนี่ยอาจจะมีนโยบายการ ลดอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าถ้าลดอัตราดอกเบี้ยลงไปปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะขยับตัวต่อก็มีนะคะ
กินน้ำ อืมนะครับ
ค่ะ
อ้าวก็เรียกว่าไม่ใช่ลงอย่างเดียวนะทองอาจจะดีดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะ
ค่ะ มีโอกาสค่ะ
นะฮะอ้าวทางคุณบุรกิจรู้สึกมีคำถามท่านผู้ชมทางบ้านเรื่องทองนะครับถามคุณพวรรณหน่อย
ค่ะ
ครับเขาก็ถามครับว่าราคาทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นลงในช่วงวันที่9ถึง11นี้อย่างไรครับ
9 ถึง 11หมายถึงว่าแนวรับแนวรับต้านระหว่างอาทิตย์นะคะ
9 ถึง 11 กุมภา
ครับ
เรามองอย่างนี้เรามองว่าแนวรับของอาทิตย์เนี่ยน่าจะอยู่ที่
อืมครับ
1,690 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 24,810 บาทนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ถ้าเป็นรับแรกก็คือเมื่อคืนนี้ที่เป็นโลคือ 25,000 กับ 80 บาทนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ถ้าเป็นต้านเนี่ยเรามองต้านแรกอยู่ที่ 1,734 หรือ 25,400 บาท แล้วต้านที่ 2อยู่ที่
อืม
1,744 หรือ 25,500 บาทค่ะ
โอ้แหมนี่ชัดเจนเลยนะฮะบอกแนวรับแนวต้านให้รู้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะพอดีเมื่อ2 วันก่อนเห็นมีผู้ฟังที่เป็น
อ้าวครับ อืม
ผู้ฟังประจำของอาจารย์วิเชียรเนี่ยไปเจอกันที่สัมมนาของ
อ๋อ
YLG เองเขาก็พูดให้ฟังว่า
อ๋อครับครับ
ครั้งต่อไปที่พูดให้ช่วยพูดเป็นบาทก็เลยจะเน้นตรงนี้ไว้ให้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคฮะนอกจากดอลลาร์แล้วให้พูดบาทด้วยนะฮะจะได้คิดง่ายๆไม่ต้องมาคำนวณอะไรมากมากมายอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่จริงๆการที่เราบอกเป็นดอลลาร์มันจะถูกต้องมากกว่าบาทเพราะว่า exchange บาทเนี่ยมันต้องอยู่ที่ปัจจัยค่อนข้างเยอะค่าเงินบาท่มันจะเปลี่ยนไปตามที่ไม่ว่าบาทเนี่ยมันตามทั้ง
ใช
US มันตามทั้งยูโรหรือแม้มันตามแม้กระทั่งเอเชียทั้งหมดอย่างถ้าเป็นจีนเงินหยวนแข็งบาทก็แข็งเงินหยวนอ่อนบาทก็อ่อนอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นค่าเงินบาทจะประมาณการได้ยากกว่าทองคำอะค่ะ
อืมอืม อืมใช่ครับเอาละครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณ์จาก
ค่ะ
YLG มากเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ชี้ทิศทางให้เราครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ